สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ Legend of Roleplay นะครับ เซิร์ฟนี้เล่นฟรี พี ซี มือถือนะครับ เป็นเซิร์ฟ Launcher เซิร์ฟ mod เลยนะ ส่วนใครที่เพิ่งสมัครเข้ามานะครับ มีสวัสดิการสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ปรับเปลี่ยนนะ ก็จะมีเงินเขียวให้ หมื่น นะครับ แล้วก็ในธนาคารด้วยอีก ห้าพัน นะครับ มือถือ หนึ่ง เครื่อง เบียร์ สิบ ขวด อาหาร สิบ อันนะครับ พร้อม วี ไอ พี ระดับ Epic สิบห้า วันเลยครับ แล้วก็เป็นเลเวล สี่ เลยนะครับ นี่แล้วก็จะมีกล่องสุ่มแฟชั่น หนึ่ง ชิ้นนะครับ แล้วก็จะมีรถ สอง ประตูให้ด้วย หนึ่ง คันครับ และในคลิปนี้ก็จะเน้นเป็นงานใหม่นะครับทุกคนนะ เพราะว่างานใหม่อัปเดตมาเพียบเลยนะครับ มีทั้งสตรอเบอรี่ ไข่ไก่ แครอท เห็ด แมงกะพรุน ถังน้ำมันนะครับ เป็น map ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ นี่อันแรกก็คืองานเก็บเห็ดริมชายหาดครับจังหวะนี้นะครับ นี่ก็เป็นเห็ดสวยๆเนาะ อืม แล้วก็งานของเซิร์ฟนี้นะครับ ส่วนมากเลยเป็น auto farm นะ แต่ว่าแอดมินน่าจะอัปเดตให้ auto farm ทุกงานเนาะ อืม ตอนนี้ก็คืองานมันเข้ามาเยอะเนาะ ก็เลยค่อยๆจะอัปเดตให้อยู่นั่นเองครับ แล้วก็การ auto farm นี่แค่เราวิ่งไปตรงกลางนะ อืม แล้วก็กด N แค่นั้นแหละทุกคนมันก็จะเก็บให้เราเลยนะครับ ง่ายจัดเลยเนาะ อืม ส่วนงานต่อไปครับ เป็นงานเก็บสตรอเบอรี่หมีครับ <laughs> นี่เท่ปะล่ะ <laughs> อ่ะ แล้วก็ auto farm นี่จะแนะนำอย่างหนึ่งนะ ก็คือเรากด N ใช่ไหม มันก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราจะหยุดก็กด N อีกครั้งหนึ่งแค่นั้นแหละทุกคนเอ้ย และสิ่งที่เจ๋งนะในเซิร์ฟนี้นะครับ ก็คือปกติแล้วเราเก็บของใช่ไหม มันจะได้แค่อันเดียวนะครับ ในเซิร์ฟนี้จะเป็นการสุ่มให้ หนึ่ง อันหรือ สอง อันนะครับทุกคนนะ นี่เห็นป่ะ ก็เจ๋งดีนะ ก็คือเราอาจจะเก็บทีเดียวอาจจะได้ สอง อันไปเลยนะครับทุกคนนะ นี่ไงเห็นป่ะ ผมเก็บเบิ้ลสองทีได้มาสี่อันนะครับ ตอนนี้ อืม และงานต่อไปนี่เจ๋งมาก <laughs> กระต่ายนี่ขอเป็นแฟชั่นได้ไหม อืม เพราะว่าน่ารักสุดจัดนะครับ นี่ก็เป็นงานเก็บแครอทนะครับ จากตัวกระต่ายเนี่ย อืม ก็สวยไปแบบนะ อืม แล้วก็มาเก็บได้นะครับ เปิด map นะ ทับ จี พี เอส แค่นั้นแหละนะครับทุกคนนะ และสังเกตดูในเกมนะครับ มันจะมีคำว่า อีเวนต์ ทับโกโก้นะซ้ายมือนะ อ่ะ ก็คือมันจะมีโฆษณาแบบนี้ขึ้นมาตลอดเลยนะครับ ก็คือแนะนำนะว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นในเซิร์ฟบ้างนะครับ นี่เจ๋งดีเหมือนกันเนาะ เซิร์ฟ mod เนี่ย ก็เห็นเหมือนกันทั้ง พี ซี มือถือเลยนะครับ จังหวะนี้ อืม นี่ไง พิมพ์ทับโกโก้ แล้วก็ไปเล่นเลยนะครับ ปกติเขาจะแจ้งในแชทใช่ไหม แต่ว่าในเซิร์ฟนี้มีรูปให้ดูเลย เออ อันนี้เจ๋งมากเลยนะครับ และถ้าสมมุติว่าเซิร์ฟเขาจะรีรถน่ะ ก็เหมือนกันนะทุกคนนะ ก็จะเป็นรูปรถนะครับ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะรีในอีกกี่วินะครับ ก็มีเวลานับถอยหลังให้เลยนะครับ เออ อันนี้เจ๋งดีนะ ก็ค่อยๆพัฒนาไปนะครับทุกคนนะ อืม และงานที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็เป็นงานเก็บแมงกะพรุนนะเมื่อกี้แวบๆนะครับ นี่ส่วนอันต่อไปครับ งานเก็บไข่ไก่นะครับ อืม นี่ไงใช่ปะ เจ๋งดีว่ะ เซิร์ฟ mod นี่เฟี้ยวดีเนาะอืมมีรูปตัว mod มาด้วยนะครับทุกคนนะ นี่ส่วนถ้าใครอยากเล่นนะครับ ก็ลิงก์โหลดใน Discord เลยครับจังหวะนี้นะครับ นี่ไม่ยากหรอกเนาะสำหรับการติดตั้งเนี่ยกด next ลูกเดียวครับไม่ต้องคิดเยอะ <laughs> เพราะว่าเป็นเซิร์ฟ launcher เนาะมันอาจจะยากตอนที่ไปเก็บเฮ้ยไม่ใช่ดิไปรับ whitelist เนาะ whitelist นี่ก็คือ เราก็แค่ไปสมัครในเกมนะทุกคนสมัครเสร็จนะ แล้วก็เอาชื่อที่เราไปสมัครนะไปรับ whitelist ใน Discord แค่นั้นแหละนะ แต่ว่าอาจจะต้องใช้ Discord เนาะหลายคนอาจจะไม่ชินเนาะเพราะว่าตอนนี้เซิร์ฟเขาจะเน้นใช้ Discord นั่นเองครับอืม เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนเนาะ ส่วนงานนี้ครับก็เป็นงานอ่าเก็บถังน้ำมันนะครับ แต่ว่าเราต้องมี crowbar นะครับทุกคนนะ crowbar ก็คือชะแลงนะ ซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปเลยครับ จังหวะนี้นะครับ ง่ายจัดอืมก็สามารถซื้อได้เลยนะ เราเก็บเสร็จก็ได้ของมาพร้อมกับ เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับ เอาอัพเลเวลนะเก็บไปเรื่อยๆครับทุกคนไม่ยากแล้วนะ หลายคนน่าจะ เล่นเป็นอยู่แล้วครับ เล่นง่ายขนาดนี้เลยเชียว อืม แล้วก็ถ้าใครเป็นสายฟรีนะครับ on ครบ ห้าสิบ ชั่วโมงนะครับ ได้ coin ฟรีๆ ไปซื้อของ donate ได้เลยนะครับ นี่กดไปที่ Battle Pass นะครับ จะมีแจ้งนะครับว่า on ครบ ห้าสิบ ชั่วโมงได้เท่ากับห้า point นะครับ นี่ก็เก็บไปเรื่อยๆนะ แล้วก็เอาไปซื้อก็ได้นะครับ นี่แล้วมันก็บอกเลยนะ สังเกตดูนะเห็นปะชั่วโมงออนไลน์ ยี่สิบสี่ นะครับ เห็นปะผม on มา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วใช่ไหมเนี่ย <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ปะวะ ไม่แน่ใจ อืม และร้านค้านะครับก็ อยู่ในหน้าตัว H เมื่อกี้แหละนะครับ นี่ก็จะมีของ วี ไอ พี Item Car skin อะไรต่างๆ ซื้อจากตรงนี้ได้หมดเลยนะครับทุกคนนะ นี่เดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็น skin อ่าเขาเรียกว่า skin วี ไอ พี donate เนาะถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อแอดมินได้นะครับที่ Discord นะ หรือว่าในเกมก็ได้ถ้าเจอแอดมินนะครับ ส่วนใครที่ เปิด mod เมื่อกี้นะครับ เปิดไปที่รถนะไม่เจอนะครับ เราต้องปิด mod ก่อนเนาะถ้าเป็น พี ซี นะมันจะเกิดเฉพาะ พี ซี นะครับ กด อ่า Shift แล้วก็ เอฟ สิบสอง นะครับนี่มันก็จะเปิด mod ให้เรานะครับ ได้เห็นรูปรถเนาะถ้าใครเป็นนะ เดี๋ยวแอดมินจะแก้ให้นะครับทุกคนนะ ช่วงนี้ก็กดแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ นี่และต่อไปเป็นระบบบ้านนะครับ ทุกคนนะนี่เลยเราสามารถเปิด map ดูได้นะครับสำหรับจุดซื้อบ้านนะครับ ก็จะอยู่กลาง map แบบนี้เลยนะครับ สีแดงซื้อไปแล้วสีเขียวยังไม่มีใครซื้อนะครับ นี่ในอนาคตอาจจะอัปเดตไปจุดใหม่ด้วยก็ได้นะครับ ทุกคนนะแต่ว่าถ้าใครอยากซื้อก็ลองมาดูนะครับ ใช้เงินเขียวซื้อได้เลยนะครับ เป็นบ้านส่วนตัวเก็บของได้นะครับ ใช้เงินเขียวในการซื้อนะครับ และตอนที่เราซื้อแล้วนะ เราจะได้กุญแจบ้านมาเลยนะครับ ก็คือมันจะมีรหัสเนาะเราสามารถตั้งรหัสได้เลยนะครับ ทุกคนนะนี่เลยผมก็กดซื้อไปนะครับ ทุกคนนะ อืมนี่ไง โดยใช้เงินเขียวนะครับ แล้วมันก็ให้ตั้งรหัสสี่ตัวนะครับ จดไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลืมรหัสบ้านตัวเองเนาะและบ้านหลังนี้ครับ สามารถ craft ของจากเลเบลได้เลยครับทุกคนนะนี่ก็เน้นแบบแนวระบบแก๊งเนาะสามารถที่จะปลดล็อกได้นะครับ หรือว่าล็อกบ้านอะไรต่างๆ ได้เนาะแล้วก็เลือกสมาชิกเข้ามาในบ้านของเราได้ด้วยครับทุกคนแล้วก็ ซื้อของได้ด้วยครับจากบ้านเรานี่แหละนะอืมก็จะเป็นสวัสดิการใหม่นะแต่ว่าบ้านของเรานะสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับเพราะว่าจะมีระบบปล้นบ้านด้วยนะครับเราอาจจะโดนเขามาระเบิดบ้านก็ได้นะครับทุกคนนะนี่มีบ้านแล้วก็ยังอยู่ไม่สุขเหมือนกันนะเนี่ยอืม นี่ <laughs> ส่วนด้านในนะครับก็สามารถเก็บของได้ด้วยนะโดยการกดตัว Y นะครับทุกคนนะเดี๋ยวกดให้ดูนี่เลยเก็บของได้เก็บของเอ่อตู้เสื้อผ้าเนาะแล้วก็ craft ของ item ได้เลยนะครับทุกคนจังหวะนี้นะครับนี่เลยอ่ะแล้วก็สามารถ craft ได้แต่ส่วนใหญ่นะจะเป็นเมนูที่เกี่ยวกับแก๊งนะครับส่วนมากนะแต่ว่าถ้าจะให้มันมีเมนู full จริงๆครับพวกอาวุธอะไรเงี้ยนะต้องไปที่เลเบลนั่นเองครับนี่แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าส่วนตัวนะครับสามารถเก็บได้ในบ้านนะเผื่อเราอาจจะซื้อ skin มาเยอะนะมาเก็บในบ้านก็ได้ครับนี่เฟี้ยวๆนะแล้วก็ซื้อพวกเฟอร์นิเจอร์ได้ด้วยนะใช้เงินเขียวนั่นแหละนะ นี่ ก็ craft item นะครับแล้วก็ สามารถเลือกสมาชิกได้นี่ไงโอนเงินได้แล้วก็ซื้อคืนให้ขายคืนได้ด้วยนะครับหลายระบบเนาะแต่ถ้าขายคืนนี่จะหายไปมากกว่าครึ่งเลยทีเดียวเชียวนะครับทุกคนนะอืมก็ซื้อแล้วซื้อเลยแล้วกันบอกว่านะ นี่ก็มีบ้านส่วนตัวครับแสดงว่ารวยจัดนะครับในเซิร์ฟเนี้ย <laughs> และเร็วๆนี้ครับทุกคนจะมีบ้านแก๊งเข้ามาในเซิร์ฟนะครับตอนนี้ที่ผมเห็นนะมีสองหลังอยู่ที่ชายหาดด้วยนะครับเป็นหลังบ้านสีแดงๆแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือไม่ได้ขายนะครับทุกคนนะแต่ว่าจะมีการแย่งชิงครับเปิดกิจกรรมอีเวนต์นะครับให้แต่ละแก๊งมาสู้กันเนาะถ้าแก๊งไหนชนะได้รับบ้านแก๊งไปฟรีๆเลยครับจังหวะนี้นี่ก็รวบรวมแก๊งไว้รอเลยแล้วกันนะครับนี่ในบ้านนะก็จะเป็นทรงนี้นะครับทุกคนนะและบ้านหลังนี้ครับนี่โคตรสวยนะครับแต่ว่าลืมทำบันไดให้นะครับถ้าใครจะขึ้นนะต้องขึ้นตรงเนี้ย <laughs> เฟี้ยวปะล่ะอืมแล้วก็ในบ้านแน่นอนนะก็มีอะไรต่างๆเยอะมากเลยนะครับนี่แต่ว่าให้มาดูบ้านก่อนนะแน่นอนว่ามันน่าจะคราฟได้เก็บของอะไรต่างๆได้หมดแหละนะครับนี่ส่วนใครที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่นะลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะครับทุกคนนะโอเคครับก็ฝากเข้ามาเล่นด้วยแล้วกันนะครับ